โดดมาอยู่ในวงพอดีเลยเหี้ย
เฮ้ยใครเจอวิทยุเก็บไว้หน่อยนะ
ได้เลย
ทำไมวะ
เผื่อตาย
อ๋อ วิทยุชุบเหรอ
ได้
มันชุบได้
ก็ไอ้ที่กูใช้กับไอ้เหี้ยเพชรไงมึงจำไม่ได้เหรอ
ทำได้
เออ
แต่กูนึกว่ามันมีวิทยุอันใหม่มา กูเลยถามว่าวิทยุอะไร
บนแทงน้ำนี่มีอะไรปะ
กูแชร์ไปแล้วคุณน้ำเอ้ยตีโดนมึงไงตี
เฮ้ยมีโดรนด้วยเหรอ
ไม่ใช่โดน เหรียญ
อ๋อเหรียญ
โดนเหรียญ
มันเอามันตัด item พวกนี้ไปแล้วเหรอวะอาเซนมึงรู้ไหม
ไม่รู้
พวกโดรนพวกอะไรวะ item แบบกล้องส่องล่องวิถีอะไรเงี้ย อ้ำเคยเล่นไหม PUBG ช่วงที่มันมี item พวกเนี้ย
No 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 ผมเพิ่งมีคอมพิวเตอร์ <laughs> แต่ก่อนผมเป็นคนป่าอยู่
อ๋อ
ไปลุยไหนดิน
ค่อยเซ็ตก่อน
เดี๋ยวคุณอ้ำเดี๋ยวคุณอ้ำจะได้รู้จักวาร์ปได้
เจียงเหรอ
คูณหกคูณหก เมืองถังซาน เฮ้ย airdrop อ่ะ SW
ใกล้นี่หว่าไปดู รถใช่ไหมน่ะ
น่าจะใช่ปะ
ใช่ใช่
ดูดิ ไม่ใช่รถไอสัตว์เป็นเงาไอ้เหี้ยกูก็นึกว่ารถ
ไหนวะ
ไปเลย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 
ใครจะลงไปเอาก็ลงไปเดี๋ยวกูจะจอดรถรอ
เก็บเลยครับ
มีอะไรบ้างมีอะไร
มีกระเป๋าแล้วก็คูณ15 AW ชุดเกราะ
คูณ 15
วัด
AW ชุดเกราะเออเร็ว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 
AW เล่นดิใครจะเล่นเอาเลย
เฮ้ยกูขอ
AW AW ชุดพรางชุดพรางชุดพราง
ผมไม่เล่น
กูขอรันวงการ AW ได้เปล่า
ชุดพรางชุดพราง
มึงเล่น
อ๋อมึงรีบ
ชุดพราง
นะเดี๋ยวกูจอดรถรอ
ไปเลย
ใน airdrop อะ
ไหนไอ้ดอก
คูณ10คูณ 15 เลยเหรอวะ
ไอ้ดอกไปไหน
เออ
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยนนท์ไม่ได้ใส่หมวกด้วยสัตว์หัวเขียวๆอยู่ให้ไอ้เหี้ยนนท์ใส่หมวกดิ
ทางเลย
เอานนท์เอาหมวกสามไป
ไม่เป็นไรกูไม่ชอบใส่หมวก
ไม่กูมีหมวกสองอยู่ เอานี่
กูเล่น PUBG PC มากูเคยเล่นคูณ15แค่ครั้งเดียวเองไอ้เหี้ย แล้วแม่งกะเล็งยากชิบหาย
ไป
เฮ้ยมึงลองดูพลังดิว่าพลังมันจะขนาดไหนวะ
พลังพลัง
มาซูมขนาดไหนวะ
อยู่ได้อยู่ ได้อยู่มันก็ไม่ไกลมากเหมือนคูณ10เอพิก
มันกะเล็งยากอะไรเงี้ยคูณ15กูเคยเล่นแค่ครั้งเดียวเอง เราจะไปที่เมืองฮูชางแล้วกัน ไม่รู้อ่านว่าอะไรอ่านว่าฮูชางแล้วกันเหี้ย สากลดี
คนจีนเขาจะอ่านหังสาร
เออน่าจะใช่นะ วิ่งไปเนินนั้นดีกว่าเพราะว่าเรามียอด sniper อยู่
เฮ้ย ซัมเมอร์ไอ้เหี้ย
ตัวมุม
ไหนวะ
ได้ใช้พลังงาน
เฮ้ยเฮ้ยจอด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 
มีรถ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  มีรถจอด
เออมันอยู่
จอดจอด
มีรถจอด
ตรงรถอะ
เดี๋ยวเราจะเย็น
จอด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 
เมื่อกี้มันอยู่ตรงหน้าประตูเลย
มึงเห็นกันใช่ไหมกูไม่ได้ดูเลยกูดูแต่ทางเลยอ่ะกูไม่ได้ดูคน
เออมันเสื้อขาวอะ
นี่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 วิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อยู่
มันมีกี่คนวะสี่ใช่ไหม
เออสี่เลยอยู่ในเมืองอีก
น่าจะตีหนึ่งเลยแหละ
ขับรถขับรถขับรถ
อ่า
ชาร์จเรา อ๋อกูเห็นแล้ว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 
ไม่มันขับ ไปแอบ
มันขับไปแบบไม่ว่า
นี่มันตอนแรกมันอยู่ในเมือง
นู่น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  อยู่ขอบสนามอ่ะกำลังนั่งเล็งอยู่อ่ะ
เอ้า
เอ้า
เห็นแล้วเห็นว่า
เอ้าเหี้ยชิบหายจะโดนซ้ำตายไหมเนี่ยเหี้ย ไม่ใช่ตรงนี้เลยเหรอ
จะล็อกแน่
มึงกล้าลองพลังกับมึงกล้าลองพลังกับกูเหรอวะ
อย่าประมาทแล้วกัน
เอ้ยมันเจ็บตัวหนึ่ง ยิงโดนไปสองนัด
มึงกล้าท้าทายอำนาจมืดกูเหรอวะ
อุ๊ยเชี่ย
โอ้โห
มันก็ยิงแม่นเหมือนกันนะ
มาร์คให้หน่อยนะเจอล่าสุดตรงไหน
กูใช้ปืนระยะใกล้อ่ะกูซูมดูช่วยพวกมึงไม่ได้พวกมึงต้องดูกันเองละ กูมีคูณ6ก็จริงแต่มันโผล่ไปดูไม่ได้
ยิงจากตรงไหนวะ
อ๋อตรงกระจกหรือเปล่า
มันมี ในเมืองเลย
มาร์คส้มของใครวะของอ้ำอ่ะ
เอ๊ะมันขี่รถมาเสียงรถเสียงรถเสียงรถ เสียงรถเสียงรถ
ฝั่งไหนฝั่งขวาเราสู้ยากว่ะหรือเราไปสู้เดี๋ยวไม่เป็นไร
เชี่ยมันเห็นกูได้ไงวะ
เปลืองเลย
เอ้าไอ้เชี่ยมันเห็นกูได้ไงวะ มันยิงจากไหนอีกเนี่ย
มึงโล่งกว่ามันไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นมันอ่ะ
กูไม่มีสโมกแล้วอ่ะทำไงดีวะ
กูก็ไม่มีแล้ว
ชุบได้ชุบได้หลังต้นไม้ มันยิงจากตรงไหนวะ
ตายตายกูว่าตายแน่ๆกูว่าตายแน่ๆโอ้โหชิบหายแล้วฮีโร่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา
แบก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 เฮ้ยมันขับรถมาชาร์จมันขับรถมาชาร์จไอ้เหี้ย
เต้นขอร้อง
มันขับรถมาชาร์จ
เชี่ยละ เชี่ยอ้ำตายอีกโอ้คุณอ้ำตาย
ไอ้เชี่ยมันยิงกูจากไหนวะ
มันขับรถมาชาร์จมันขับรถมาชาร์จ ขับรถมาชาร์จแล้ว
โอเคได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
ขับมาคนเดียวไอ้เหี้ย
เป็นหลังเข้ามา
ผม
ไอ้ตรงนี้คืออะไรวะรูนเหรอเอ้ยไม่ใช่รูนดิรูนมันจะเป็นถ้ำมัน
มันเหมือนรูนอ่ะ แต่มันเล็กกว่า
อ๋อมันเป็นเขา
ปราสาท
วัดพรม
ปราสาทเออนั่นแหละ
รู้นี่หว่า
ก็รู้นี่หว่าเหี้ยเลย
โอ้
อ้าว
เยอะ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 
บอทบอท
บอกทางนั้นแหละโอ้ชิวๆพวกเนี้ยคือกิ๊กกี้ไง
บอททั้งนั้น เออ
มึงบอกว่ามี skin หน้าเมืองตรงคนนึงตรงนึงใช่ไหม
เออนั่นทางนั้นน่ะน่าจะมีคน
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
อันเนี้ยคนอันเนี้ยคนแล้วน่ะ
โอ้โหเอ้ย
เอ้ย นี่ไงยิงขู่ไว้ก่อน
อะไรกูยกกูอุ้มออกมาแล้วมึงไม่รู้เรื่องเหรอ กูว่าจากตำแหน่งที่อ้ำยืนอยู่อะกูว่ามันต้องอยู่ด้านบนเซน
เออกู
มันต้องอยู่บ้านชั้นสอง
ส่องดูตรงเนี้ย
เออกูดูอยู่
พวกมันอยู่แถวๆนั้นแหละ
ใช่กูว่าใช่ว่าใช่
ระวังนะ
เอ้ยเหี้ยเป็นควยเลย
ตอนนี้มันรู้แล้วว่าเราอะมีโอ้ยกูเจอแล้ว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  mark เหลือง mark เหลืองหน้ากูหน้ากู หายไปไหนละ
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
บ้านที่อ้ำอยู่ใช่ไหม
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เฮ้ย
เนาะหาย
วิ่งไปไหนแล้ววะมีท้าย M4
มันยังไม่เคลียร์นะเพื่อนๆใจเย็น เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง
โอ้ยอยู่ข้างล่างข้างล่าง mark เหลืองตรงหลังต้นไม้ต้นมะพร้าว
โอ้โห
อย่าบอกนะว่า เฮ้ย คุณนึกว่าจะโดนเก็บซะแล้ว
ยากไหมเอาพี่ไม่ลงหรอก
ไอสัตว์แล้วกูกระโดดลงพอดีเป็น ทำแอนิเมชันพอดีกูหันยิงไม่ได้ เนี่ยมันมียาไหมเซนยาน้ำยาอะไรพวกนี้เยอะไหม
น้ำไม่มีเลย กูก็ไม่มี
ยา ยารีเจนหมดแล้ว
มีแต่ยาใหญ่อะ ยาใหญ่สองอัน แล้วก็แบนเดจอีก10
วิ่งเล่นในเมืองก่อนไหมหายาน้ำ
ฟาร์มหมดแล้วไม่ใช่เหรอหรือยังไม่เคลียร์
ยังมั้ง กูฟาร์มยังไม่เยอะเลย
ยังไม่หมดหรอก
ไปแถวฝั่งมันฟาร์มลองดู
มันก็เดินก่อนก็ได้ ถ้าเดินไม่ดูก็โชคร้ายหน่อยโดนเฮ้ยเสียงเอ้าโอ้เซน
มีกระ
ไอ้กู
ถ้าโชคร้ายหน่อยเจอคนดักยิงแล้วก็ตายคนเดียวไอ้เหี้ย
เออแล้วก็เหงา
อ๋อ red zone
เออเลสโซนเฮียเอ้ย
มุมวัดดวงบอกเลยมันจะเป็นเหมือนในคลิปกูหรือเปล่า วัดกันดูกันเลยนะครับ
กูว่ากูโดนว่ะ กูว่ากูโดนว่ะ
นี่เรดดอทเรดดอทอยู่นี่
ฝั่งข้ามสะพานลอยมีคน
สะพานลอยไหนวะเนี่ยเหรอ
นี่สะพานเนี่ย
ใช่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 
มันยิงอยู่เปาะแปะเปาะแปะ
ดีแล้วดีแล้ว อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วนี่คนนี่คนเพื่อนๆกูเจอแล้วกูเจอแล้ว นี่ใส่ชุดพรางเว้ยอยู่บนเขานี่ mark เหลืองเว้ย มันวิ่งลงมาแล้ววิ่งลงมาแล้วเห็นไหม
เออเห็นแล้ว
เนี่ย เห็นแล้วใช่ไหมมีสองคน คนหนึ่งใส่ชุดพรางอีกคนหนึ่งใส่ชุด
อืม นี่มันคนละตี้กันเหรอวะอ๋อที่ว่าคนละตี้กัน
กางเกง ไม่ ตอนแรกกูคิดว่าคนละตีมันจ่อปืนใส่กัน
กูเห็นมัน เออกูมันเห็นจ่อกันแต่กัน สามตัว
พวกมึงเห็นเป้าหมายแล้วใช่ไหมสองตัวสามตัวอีกตัวหนึ่งวิ่งอยู่
อืม
เห็นละ
บนเขากำลังลงมา
วิ่งลงมาแล้ววิ่งแล้วกำลังวิ่งแล้ว
อืม
เฮ้ย
ใครยิง
ตกใจ
กูยิง
เฮ้ยยิงทำไม
วงบีบแล้ว
เฮ้ยยิงโดนมาอยู่นั่นน่ะ มันหลบไปแล้ว
15 คนแล้วนะ ใช่วงบีบ
อืม
ลงมาแล้ว
ขึ้นเขาว่ะ ขึ้นเขาว่ะ
ไปไหมล่ะ มันเขา
ไปดิไปเล่นบ้านข้างบนได้
ว่าไม่ work ว่าไม่ work เฮ้ยมันยิงกูมันยิงกู
อยู่ในวงไหม
อ๋อกูเจอกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว มันอยู่ตรงนี้ mark เหลือง
เอ้ยอยู่ในวงอยู่
โดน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 กระสุนกู เอ้า
เอ้า
กูหลบแล้วทำไมมันยิงกูโดนวะ
เดี๋ยวเลย เอาติดติด
ไม่ต้องมาก็ได้ไม่ต้องมาก็ได้
ตายอ่ะ
มันยิงกูจากตรงไหนวะ เฮ้ยตรงสะพาน
มีคนจะข้ามสะพานเสร็จ
สองคนฝั่งเฮ้ย เฮ้ยตัดแล้วเหรอ
ยิงโดนไม่ใครยิงนะไอ้ที่ ล้านเนี่ยตัวล้าน
อยู่ไหนวะ
ล้านไม่น่า
มันน่าจะสามตัว สามสองฝั่งโน้นชนกัน
อืม อืม
ต้นไม้มันก็บังอยู่นี่อยู่นี่สามตัว
สามตัว โดนปะ ไม่โดนโดน
โดน
ไม่น็อกวะ
ไม่น็อก
อยู่สะพานกันอยู่เลย
น่าจะตี้อยู่นี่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 
เหลือสามสองว่ะ
เนี่ยอยู่เนี่ยสามตัวเลย โอ้โหแม่งเอ้ยแม่น อุ้ยไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เอ้ยเจ็บ
สไนเปอร์
มันเข้าหัวกูเลย หมวกหลุดไอสัตว์
หมาวะเนี่ย
ชาร์จแน่ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไอ้เหี้ยวงมาอีก เฮ้ย ไปวะเฮ้ยคนไอ้เหี้ย
วงบีบวงบีบวงบีบ
อืม
ขี่รถเปล่า
ได้ได้สโมกไปข้างหน้าแล้ว โอ้โห โอ้ ป้อม ป่า
เชี่ยเอ้ยตัวเดียวเอง
A few moments later.
ขอแบบเดือดๆเดี๋ยวไอ้ตีเอาให้ พาราไดซ์เนี่ยไม่เดือดเท่าไหร่หรอก
เฮ้ยมีคนลงมีคนลงหน้ามีคนลงหน้า
เดี๋ยว
โอเครีบหาปืน
ไปนะขอปืนก่อน สอนไม่หมดละ เฮ้ยเก็บมันทำไมอะ เดี๋ยววิ่งเอ้า
ได้สมองละ
คือบิชั่นมันนี่
มี SLR
เสียงเจอ KVZ กูยิงสเปรย์คูณสี่เจอละ
มี SKS สวยครับพี่ชาย
ใช่นั่นแหละมัน
อะไรอะ อะไรเข้า ไม่ถึงกูเหรอ
ไม่กูคุยกับเซนต์
เฮ้ย อ๋อเจอแล้ว
ว่าเข้าอันนี้แล้วเหรอ
มันอยู่นี่มันอยู่ตรงนี้
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเขียนปืนทำไมวะ เฮ้ยอย่าเพิ่งน็อกนะ เฮ้ยใครวิ่งแค่นี้
กู จะขึ้นไปแล้วนะ
ควายสเปรย์กูก็ไม่โดน
ใครยิงกู
กูไม่ได้ขึ้นไปนะกูโดนยิงอยู่
อยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างตัวนึง
น็อกหนึ่ง
เฮ้ยกูไปไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูไหวกูไหวอยู่
ตามแล้ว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 
ปั๊มยาอยู่
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง เฮ้ยเสียงระเบิด
ปาระเบิดควันปาระเบิดควัน
ฟัน ไม่ใช่กู
กูไม่ได้ปา โอ้ยอยู่บนอยู่บนอยู่บน
ไปซ้ำเพื่อนกู
ไอ้ตีไอ้ตีไปเดี๋ยวกูจุ๊บ
ร้อย
เดี๋ยว
เรียบร้อยเหี้ย
เฮ้ยหมดอ่ะ
ตกใจหมดวิ่งต่อหน้ากูหาพ่อ
ใน เนี่ยคลิปสามเหลี่ยมเก่าเทียบเลย ใช่
กับ มีให้แต่งสองอันแล้วก็แม็ก วางอยู่พื้น
เฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยเฮ้ยอันนี้คนนะเนี่ยวิ่งเข้ามาในเมือง นี่นี่นี่เอาไม่ใช่คนนี่หว่าบัตร มีคนยิงกันอยู่ในไอ้ฝั่งนั้นเนี่ย
แล้วก็ อยู่ทำมาหาแดกในนี่ยาวๆเลยก็ได้นะเพราะว่าวงมันก็อยู่เนี่ย
เออ
เผื่ออาจจะมีส้นตีนมาหาเราเองก็ได้ว่ารู้ทรงละ อ๋อเห็นละ เฮ้ยคนนะเนี่ยเฮ้ยคนไม่ใช่บอทไม่ใช่บอทแล้วไอ้เหี้ย มาเหลืองมาเหลือง
คน
เหี้ย
ยิงเลยไหม
เดี๋ยวรอให้ผมไปใกล้กว่านี้ก่อนคุณน้ำ
ขึ้นมานะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ถ้ามันยิงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมใส่เลย เฮ้ยวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
มันเนี่ย
มันวิ่งไปแล้ว
นั่งเฉยๆอ่ะ
ที่40ที่40เฮ้ยมีกี่ตัววะเนี่ย
พี่ตีโล่งนะโล่งนะโล่งนะ
เออมันโล่งมันโล่ง
ระวังนะ
เอามันวิ่งขึ้นมาตรงนี้แล้ว mark เหลืองทิศ70ทิศ80มันวิ่งขึ้นไปบนเขาแล้ว
เออเจอแล้วเจอแล้ว กูรอมัน
เดี๋ยวกูวิ่งตามเดี๋ยวกูสะกดรอยตามแล้วกัน
อยู่เฉยๆเลย ถ้ามันอยู่เฉยๆมันโดนกูแน่ไอเนี่ย
เฮ้ย
เอาตัวไหนอะ
เหมือนมันจะยังไม่เห็นกู
นี่นี่นี่สอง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 
เฮ้ยเชี่ย สองตัว
มันมีสองตัว
เฮ้ยเอา หันมาเจอกูวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ยิงเลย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 
ไหนวะ มันไปแล้ว
นี่
มันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
โอ้ยเหี้ยข้างหลังก็ม
หลังก็มี
ข้างหีลังก็มี เหี้ยผิดแผน
โอ้โห
ไปไหนวะ
กูก็นึกว่ามีแค่สองคนไอ้เหี้ย
แล้วเราโล่งไง <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดี
คือตอนนี้มันล้อมมึงนะซ้ายขวาหน้าหลังเอ้ยซ้ายขวาข้างหน้าหมดเลย
เออ
สี่ตัว
โอ้โห ยิงคมยังแท้
โอ้ยเหี้ยเวล43ไอ้เหี้ยยิงกูนอน